สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์นะครับนักลงทุนครับ ราคาทองคำเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาจาก สองพันสิบเก้า กว่าๆปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองพันยี่สิบแปด เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าโครงสร้าง sell ที่ผมลงให้คุณในคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมแค่ลงเล่นๆลงหลอกๆเท่านั้นเองไม่สามารถทำลายโครงสร้างหลักของขา buy ได้ทำให้โดยรวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทองคำหน้า buy นั้นกลับมาเป็นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเกิดการย้อนกลับของราคาเกินกว่าครึ่งทางที่เขาได้ลงไปในคืนที่ผ่านมาถามต่อว่าแบบนี้ก็แสดงว่าวันนี้เราควรรอย่อ buy ใช่ไหมคุณครับก็อย่างที่บอกครับถ้าเทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การรอย่อ buy เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับส่วนโซนในการ buy ก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ไล่ขึ้นไปจนถึงประมาณ สองพันยี่สิบห้าจุดห้าเก้า แต่ตอนนี้กราฟขณะที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองพันยี่สิบแปด ก็จะมีนักลงทุนบางคนนะครับบอกว่าคุณครับผมใจร้อนเหลือเกินนะฮะเรายังสามารถเทรดทองคำหน้า buy แบบไล่ราคาตอนนี้เลยได้ไหมผมกลัวว่ามันจะไป สองพันสามสิบ ซะก่อน ก็ถ้าเกิดว่านักลงทุนยอมรับกับความเสี่ยงในการโดนลากลงมาประมาณ เจ็ดร้อย จุดได้ก็สามารถ buy ทองตอนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าในช่วงเช้าวันนี้ดอลลาร์เนี่ยยังไม่ฟื้นเลยและยิวสิบปีนั้นก็ยังคงปรับตัวลงไปแท่งเทียนสีแดงอีกด้วยนั่นหมายความว่าราคาทองคำน่าจะยังลุ้นในการขึ้นต่อได้อีกอย่างน้อยๆเนี่ยก็ใกล้เคียงกับบริเวณยอดเดิมแถวๆประมาณ สองพันสามสิบ ดังนั้นใครจะ buy แบบใจร้อนก็เอาแผนตามนี้เลยนะครับส่วนคนใจเย็นรอโซนน้ำเงินและแน่นอนว่าคนใจเย็นจะมีผมอยู่หนึ่งในนั้นผมจะรอ buy ในโซนน้ำเงินด้านล่างเท่านั้นถ้าไม่ย่อลงมาถึงผมจะไม่ buy ครับ แล้วถ้าเกิดว่าทองมันขึ้นไปก่อนแล้วคุณคุณจะไล่ราคาไหมผมก็จะไม่ไล่ราคาเหมือนกันเพราะว่าผมก็จะไปรอ sell ที่บริเวณโซนด้านบนเช่นเดียวกัน sell อีกแล้วเหรอคุณครับ <laughs> ไม่ไม่คือถ้ามันขึ้น high ใหม่เนี่ยมัน sell ได้ครับนักลงทุนครับเนื่องจากว่าอะไรตัวแผ่นสรุปผลการประชุมเนี่ยมันออกมาในลักษณะ neutral กลางๆนะครับดังนั้นมันไม่ได้หนุนทองคำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิวสิบปีเนี่ยฟื้นขึ้นมาเห็นย่อตัวในช่วงเช้านี้เพราะว่าเขาชนกับ high เดิมเท่านั้นแหละไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องแบบว่าดิ่งลงไปนะครับอย่างรุนแรงเลยยังไม่ใช่ขนาดนั้นดังนั้นถ้าทองคำสามารถทำ high ใหม่ได้นั่นทุกก็จะสามารถ sell ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้ากำลังจะถามผมว่าเออถ้าอย่างนั้นนะคุณนะผม sell ตรงนี้เลยไม่ได้เหรอครับเมื่อกี้คุณบอก buy ใจร้อนได้ sell ใจร้อนเนี่ยได้ไหมตรงนี้ ถ้าจะ sell นะครับขอต่ำๆเลยบริเวณ high เดิมเมื่อวานนี้ดีกว่า สองพันสามสิบถึงสามสิบสอง ขึ้นไป โดยเฉพาะถ้าโซนน้ำเงินด้านบนเนี่ยนักทุน sell โซนแถวนี้นะจะมีความปลอดภัยสูงมาก เพราะว่าโอกาสในการย่อตัวและนักทุนก็จะเคลียร์ได้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากครับสำหรับโซนสีน้ำเงินด้านบน ดังนั้นขา sell ขอให้พิจารณาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพอผมปิดออเดอร์หน้า sell ได้หมดแล้ว ผมจะไม่ค่อยสนับสนุนหน้า sell ไม่ใช่แบบนั้น แต่พูดด้วยความเป็นกลางเพราะว่ากราฟเนี่ยมันย้อนกลับสูงเกินกว่าครึ่งทางที่เขาลงมา มันเป็นการทำลายโครงสร้างฝั่งขา sell ครับ แล้วมันเป็นเรื่องราวของจิตวิทยาด้วย จิตวิทยาคือยังไงครับ จิตวิทยาก็คือมันเป็นการข่มขู่ฝั่งขา sell ว่าคุณกดผมลงอย่างนั้นเลยเหรอ ในคืนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ผมเด้งกลับขึ้นมา เกือบจะถึงที่คุณลงไปแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของจิตวิทยา ขา sell เนี่ยจะเกิดความกลัวและจะไม่ค่อยกล้าเข้าตลาด ดังนั้นในช่วงเช้าๆบ่ายๆ ถ้ายิวสิบปีไม่ดีขึ้นอีกครั้ง ดอลลาร์ไม่เจอแท่งเขียวพุ่งขึ้นอย่างแรง นักลงทุนยัง sell ไม่ได้นะครับ อันนี้คือคำแจ้งเตือนนะ ต้องรอ ขา sell ต้องรอหน่อย ไม่ใช่ว่าจะกด sell ไม่ได้เลยตลอดทั้งวันไม่ใช่ครับ มันจะมีจังหวะให้ sell โซนน้ำเงินด้านบน sell ได้ หรือไม่ก็ใกล้เคียงกับ high เดิม sell ได้ แต่จะ sell ตรงนี้เลยเนี่ย ความเสี่ยงที่จะลงต่อยังมีเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่ พี่ๆพอจะเข้าใจตรงกันนะ ขา buy ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับ ส่วนขา sell ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกัน ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะพี่นะ ตามกันทันไหมครับนักจุดครับ นี่คือการสรุปในส่วนของตัวประเด็นทองคำของเราในวันนี้ครับทุกท่าน ขอบพระคุณครับผม